เครื่องตัดหญ้านะครับ นี้มีปัญหา ก็คือว่า รอบเดินเบาและดับนะครับ เสร็จแล้วก็ตรงที่คันเร่งนั้นน็อตมันหลุด ก็เลยเอามาให้ ร้านช่างอ้วนเขาหาน็อตใส่ให้แล้วก็ปรับจูนเครื่องยนต์รอบเดินเบาให้หน่อยนะครับ นี่ครับร้าน ช่างอ้วน รับซ่อมทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เครื่องตัดหญ้าเกี่ยวกับเครื่องยนต์นะครับ เครื่องสูบน้ำ หม้อแปลงไฟฟ้า นะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างเลย
อะไรไหมครับตามสบายไหมครับ
รถมอเตอร์ไซค์ ได้หมดเลยนะครับ ครับสวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านซ่อมเครื่องตัดหญ้าช่างอ้วนนะครับ
จังหวัด อยู่ภูเรือ
เป็น อยู่อำเภอภูเรือ ซึ่งช่างอ้วนเขาเป็นช่างที่ซ่อม ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องตัดหญ้า ไม่ว่าจะเป็น
เครื่องสูบน้ำ
เครื่องสูบน้ำเกี่ยวกับเครื่องยนต์เนี่ยทำได้หมดเลย
เลื่อยเครื่อง
ในร้านเนี้ยนี่อยู่ข้างหลังเนี่ยอุปกรณ์เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
ครับ
อยู่ด้านในเนี่ยทุกอย่างถ้ามาร้านนี้ทำได้หมด
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น
4 จังหวะ2 จังหวะ
กี่จังหวะ สี่จังหวะสองจังหวะนี่นะช่างอ้วนเนี่ยเห็นไหม
ครับผม
ตอนนี้
ช่างอ้วนครับช่างอ้วนโมดิฟาย
นั่นนะ ช่างอ้วนโมดิฟายที่ภูเรือ ใครที่อยู่แถวๆนี้นะครับ ที่มีเกี่ยวกับเครื่องยนต์ทุกอย่าง
ครับ
ถ้าจะซ่อมแซมหรือว่าใช้งานไม่ได้ก็อย่าลืมร้านช่างอ้วน
ครับ
อยู่ ตรงข้ามกับตลาดภูเพชรทอง อยู่ติดถนนใหญ่เลยนะครับ
ไปติดกับร้านตะกรรม
ติดร้านตะกำร้านตัดผมนะครับ
ครับผม
วันนี้เอาเครื่องตัดหญ้ามาซ่อมเนื่องจากว่า น็อตตัวที่
คันเร่ง
คันเร่งมันหลุด เสร็จแล้วก็ปัญหาคือรอบเดินเบาดับ นะครับ ก็เลยให้มาปรับจูน
ครับผ่อนออกมาหมุนออก เครื่องจะเบาลง เนี่ย ครับ นี่คือเราปล่อยมือได้ ถ้าตัวนี้คือ ถ้าน้ำมันเราปรับตรงนี้คือมันลงไม่พอ เรามาปรับตรงนี้ช่วยตัวบนเนี่ย
ตัวนั้น
ครับ
ปรับน้ำมัน
ปรับน้ำมันออกมาแล้วมาเอาตัวนี้เข้าเป็นตัวจูน ให้ลงน้อยลงมากคือตัวนี้
ตัวโน้น
ครับ เนี่ย
เดี๋ยวตัวนี้ปรับตัวนี้
ตัวนี้คือเราปรับน้ำมัน ปรับน้ำมันในให้เครื่องกินให้เครื่องกินตัวนี้นะครับตัวนี้คือปรับน้ำมันให้มันขึ้นจากถังเนี่ยให้น้ำมันขึ้นจากถังมามากมาน้อย
อ๋อ อันนี้ปรับน้ำมันขึ้นจากถัง
ใช่ครับขึ้นจากถัง
มามากมาน้อย
มามากมาน้อยแล้วตัวนี้คือปรับน้ำมัน
แล้วตัวนี้เป็นตัวปรับ เข้
ให้เข้ามากเข้าน้อยเข้าในเครื่อง
าในเครื่อง
ครับให้เข้าในเครื่องตัวนี้มันจะเป็นเขาเรียกนมหนูตัวเนี้ย ครับถ้าเราหมุนออกเนี่ยน้ำมันจะเข้าไปเยอะถ้าเยอะมันก็ทำให้อาการวูบทำให้อาการ
เยอะ
เร่งไม่สะดวก ถ้าเข้ามากถ้าเข้าพอดีมันจะมีเนี่ยมันจะ
อ๋อ ถ้า มันน้ำมันเข้ามากถ้าเราเร่งแรงๆเนี่ยมันจะเป็นยังไง
ครับ มันจะวูบลงทันที
มันจะวูบลง
ครับเพราะว่ามันกินน้ำมันเยอะ
แต่ถ้าน้ำมันเข้าน้อย
ถ้าน้ำมันน้อยมันก็จะเร่งขึ้นมาก
จะเร่งขึ้นมากเหรอ
ครับถ้าน้ำมันมันน้อยเข้าไม่พอ
อ้าว มันเร่งเร็วมันจะไม่ขาดบ่ถ้าน้ำมันน้อย
ถ้าน้ำมันน้อยมันเร่งเราก็ปรับให้มันไม่ให้มันเร่งแต่
อ๋อ
ก็ปรับออก
ครับ
ครับเพราะตัวนี้มันจะเป็นผ้าดูด
อืม
มันไม่ใช่ลูกลอย
ครับตอนนี้ช่างอ้วนก็ได้ปรับจูนเรียบร้อยแล้ว
ปรับจูนเรียบร้อยแล้วครับนี่คือมันมาตรฐานแล้วครับตรงนี้ ถ้ามันดับเราก็ปรับเข้าอีกหน่อยนึงเพราะว่าเราคุยกันนานงานมันก็เป็นอย่างนี้แหละยังไม่ได้ปรับให้เข้าที่เท่าไหร่
เดี๋ยวเราปรับจูน คันเร่งเข้าไปอีก คันเร่งเข้าไปอีกนะครับ
ครับนี่คือโอเคแล้วครับโอเคเริ่มทำงานดีแล้ว ได้แล้วพร้อมที่จะเอาไปตัดได้เลย
ครับรอบเดินเบาก็เรียบร้อยแล้ว
เครื่อง4 จังหวะใคร ซ่อมไม่ได้หรือว่าใครทำไม่ได้ก็มาปรึกษาได้นะครับ มาร้านช่างอ้วนเลย โอเค ครับผม เรียบร้อยครับ
แล้วเราก็ดูแล้วว่าเราจะปรับจูนตรงไหนมั่ง
โอเคโอเคแล้ว
ปรับจูนได้ เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับร้านช่างอ้วน
เมื่อหนามาไทยอีกไหม
อุปกรณ์เยอะแยะเลย นะครับเนี่ยซ่อมหมดหม้อแปลงไฟฟ้าก็ทำได้ ไม่ว่าจะเกี่ยวกับเครื่องไฟฟ้าเครื่องยนต์ทำได้หมดเลย ร้านนี้ มอเตอร์ไซค์ก็ได้
เครื่องจักรยานญี่ปุ่นเครื่องจักร
เครื่องจักรยานญี่ปุ่น ต่างประเทศทำได้หมดนะครับ ร้านนี้ขอให้มีอะไรเท่านั้นบอกถ้ามีอะไรผมทำได้หมดว่างั้น ครับก็ปรับจูนเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับร้านช่างอ้วน
ครับสวัสดีครับ
ครับเจอกันในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ